โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง namenick นะครับ ผมจะมาบอกรูนนาคอสที่ผมใช้นะ ผมจะใส่เลท10 เม็ดนะครับ แล้วก็ เอเซริเวอร์ดูดเลือดนี่ก็คือ 7 เม็ดนะครับ แล้วก็สปิริตอีก 3 เม็ดนะครับ สีเขียวเป็นดราก้อนคอ10 เม็ดเลยนะครับ ส่วนของพลังเฝงก็ผมใช้เป็นอันแบบอันนี้นะครับ ตามนี้นะครับ ไอเทมก็ตามนี้นะครับ อันแรกอาจจะเปลี่ยนเป็นโซลิเวอร์ได้ ถ้าเจอพวกด้วงหรือว่าอะไรก็เป็นขวานได้นะครับ ถ้าเจอแบบเล่นง่ายๆก็ออกโซลิเวอร์ครับ ต่อไปจะให้ไปดูในเกมนะครับ จะเป็นไฮไลท์ของเกมนี้นะครับ แล้วก็ก่อนจะเข้าเริ่มเกมนะครับ เอาสวยดีครับ ยอมแพ้เลยครับ มีนาคอสโนหนึ่งนะ ซีเนียร์มีวับผมไม่กลัว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง namenick Channel นะครับ วันนี้ผมเล่นเป็นนาคอสนะ เจอด้วงต้องออกขวานนะผมว่าออกมาแก้ประมาณ 27-28 วิสไลด์นะครับ เพื่อเป็นการเร่ง cooldown ครับการใช้ skill หนึ่งก็แบบกดยก1ทีตี1ทีครับ กดลง1ทีตี1ที ยกตี1ทีแล้วก็ลงตี1ทีครับ ได้ตีไวฮะ สามารถไปเวทได้นะ แต่ผมไม่เลือกเวทโอเคปาดไม่โดน ป้าเขาจบบนนะผมไปเล่นบนดีกว่าป่าเขาน่าจะดักรออยู่นะครับ ป่าเขากระโดดแล้ว สวย โอ้ ให้ปลาเข่าตายคุ้มอยู่สวย ปลาเข่ากดเกิดไวหนึ่งครั้งแหละ สวยครับสวย เวทได้อย่างนี้เวทได้นะ เฮ้ยดอกโดนได้ไงอ่ะ ถ้าดวงตายก็สวยสิครับ ต้องไปช่วยเพื่อนวะ เราเวท บัฟเขาได้นะ แต่ผมขอฟาร์มก่อน เข้าไปฟาร์มฟ้า ล่างโดนแก๊ง เขาน่าจะอยู่ที่แดงผมนะ ตีไวเกิน ซีเนียร์วาร์ปมาเฉย บวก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  ลำบากผมละ เฮ้ยหนีได้อยู่ นาคอสมันแพ้ทางด้วงนะ ความร่างแตกสวย น่าจะแตกนะ ถ้ารอดก็คุ้ม ต้องเล่นบนนะ เดี๋ยวเขาจะเอาป้อมบนแรก ผมต้องซ่อนก่อน โดดว่าว กดหายตัว ใครติ๊กเตือนนักหนาอ๋อ ถอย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  เขาชอบทิ้งเลนกลางอ่ะ ควรไปช่วยบน โอ้ยยังตายอยู่ เอาป้อมบนได้นะครับ ด้วงน่ากำลังขึ้นมาอยู่ โอ้ยยกสองเฉย ผมกลัวด้วงผมกลัวด้วง ด้วงจะเนียนกลางครับ อุ้ยไม่ตายยังไงอ่ะ มันมีเคียว มันด้วงรวยเราอะ เพราะของซับหรือเปล่า เขาน่าจะดูดคลิปนะ 4,600 ก็รวยเกิน ให้ปัดตัวนี้ดิให้ 4,900จะรวยไปไหนนี่ เอาสวยดีครับ ตัวกดเกิด2ครั้งแล้วนะ คีติดหน่อย ต้องฟาร์มให้รวยกว่าดวงนะ 5,100 ทีเดียว ด้วงแพ้มาจ้าเหรอวะ เอาด้วงเคลียร์คลิปอยู่เหรอ ต้องมีตัวเดินมานะ ยอมแพ้เลยครับนี่นาคอสโนหนึ่งนะ ขอให้ทันเถอะ สาธุเลย ทันอยู่ ผลให้หมดผลให้หมดผลให้หมดอ้าวโดดว่าวไปดิ แต่ยังไหลผมได้อยู่ สวยสวยสวย สวนได้นะ ไม่น่าเข้าเลย มันได้ด้วงตัวหนึ่งวะ ด้วงรวยมาจากไหนวะ ให้ผมฟาร์มแบบ ไอ้นี่นะ ด้วง สุดจริง เปิดติมาจ้าฆ่าให้หมด ควรถอยหน้าถอยหน้า รู้สึกรูนตีไวๆว่ะ ซีเนียร์มีวาร์ปผมไม่กลัว โทรศัพท์ลื่นจัด เคยลื่นมาขนาดนี้ เข้าดีครับรออะไรอ่ะ เอาเก็บแหวนรอเก็บแหวนรอ โอ้ย ล้วงไปไม่ถึงครับ เราฟ้าก่อน คิกซี่ ไมโอกิ้งมาโอ้ตายเลยไม่มีใครช่วย ก็ฟอร์เรนกันอะทีเดียวเองทีเดียวเองทีเดียวเองสวยสวยสวย ถอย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  ด้วงมาด้วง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  ด้วงเกิดด้วงเกิด ผมตั้งนำมันแล้ว บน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  ต้องเอาดาบละ6 วิกับฟ้าเกิด ควรตีของนะ บวกอีกแล้ว แต่ก็สวยอยู่สวย ปับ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 ยกสอง ยังได้อยู่แต่ไม่เอาแล้ว แทงตายเลย เอาของนะครับเอาของ เกิดกันไวเกิน อย่าเอาผีเสื้อว่ะแต่ไม่เอาอ่ะ เพื่อนหาว่าโยน เออคิกซี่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  มาทำอะไรตรงนี้จ๊ะ เม็ดไม่ถึง ถึงกับฟิกมาเลยเหรอโอ้โหด้วงมาลืมไหมฟอร์เรนทำไรเอาฟอร์เรนทำไรฟอร์เรนทำไรดอกไม้ไม่โดนเหรอ ด้วงโดดมาดิ ฉันรู้แกอยู่นี้นะว่าแล้ว ดีของสบายนะถ้าเรารูนเลือดมา ไม่ใช่โดนร้านนี่จบเลยนะ ต้องแยกดันอะ จะได้มีวาร์ปไหม จะโดนกับ มาไงด้วงมาดี ปับปับไมโออยู่นี่ โอ้ยโจ๊กโจ๊กโจ๊ก มาแต่วาร์ปว่ะ มามันแยกดันแยกนั้น น่าจบได้นะครับ ผมอยากจะจบเลย ตีแต่ป้อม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  ขอลาเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ